สวัสดีผู้ชมทุกทุกทุกท่านที่ติดตาม YouTube ที่ตามกดกระดิ่งไปเรื่อยข้าไปทิปไปกับเพื่อนเราไปเรื่อยขึ้นไปไปของผมจะลงสัปดาห์ สัปดาห์สัปดาห์ ติดตามเป็นร้อยสี่คนก็ติดก็จะลงสักประมาณ สองถึงสามครั้งแรกจะลงไว้ที่ YouTube วันนี้ผมจะมาพูดแนวเส้นทางรถเมล์ สายห้าสิบเอ็ดจาก อู่ฟาร์มเจ้าหน้าที่สมุทรปราการไป ขนส่งสายใต้ใหม่ ก็ผ่านแนวถนน ถนน ถนนสุขุมวิท ผ่านแยกคอกงัวก็ผ่าน ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาข้ามสู่ถนนอุบลราชวดี ไปสุดสายแค่ สายใต้ใหม่ แล้วสายห้าสามหกก็คือจากอู่ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการไปหมอที่สองทางด่วนก็คือจาก อู่ฟาร์มจระเข้ขึ้นด่วนบางนาบ้านขึ้นด่วนบางนา ไปลง ประตูน้ำ อนุสาวรีย์ชัย ไปสุดสายแค่อู่บทที่สอง แล้วก็เป็นถึงสี่ รถเมล์สายหนึ่งสี่สองจาก อู่ฟาร์มจระเข้ไป แสมดำก็เริ่มจาก อู่ ตรงข้าม ตรงข้ามฟาร์มจระเข้สมุทรปราการสายเลือกเก้าก็ผ่าน ประดาบางนาก็ผ่านแล้วก็เที่ยวก็ ขึ้นด่วนที่บางนา ด่วนด่านบางนา ไปลง ด่าน ไม่ใช่ลงตรงด่วนตรง ตรงที่ ลงสุขศักดิ์สุขสวัสดิ์กับแล้วก็ผ่านกมลเก้าผ่านเขตธนบุรี ไปสู่สายแค่อู่ อู่ อู่สมัยดำ สวัสดีสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์